แต่คันนี้ห้าเจ็ดชักเดิม ผมบอกเลยว่าวิ่งวิ่งดีจริงนะครับคันนี้ ก็ จี พี เอส ล่าสุดที่โชว์นี้ประมาณร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะพี่
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสี่นะครับผมถ้า step นี้จบประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าให้พี่ทำ
แต่นี้ถ้าเครื่องรวมข้างก็อยู่ประมาณหมื่นสาม
หมื่นสาม
ครับ
กำตังมาหมื่นสามคือพร้อมจบ
ครับ
เอาเรื่องนะครับผม
คลิปนี้นะครับก็จะพามารับชมจิ้งหรีดนะครับผมของดีบางพลีอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นรถของช่างเอ็มบางพลีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนแล้วก็หมกอะไรไปบ้างนะครับคันนี้โอเค ไปรับชมกันเลยครับผม
โอเค เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของรถกันเลยนะครับผมก็สวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ให้รีวิวจิ้งหรีดนะครับผมหรือ Honda Lead นะครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้รับชมนะเพราะผมเห็นวันนั้นนะผมไปเป็นช่างให้โอซากินะก็คือไปเปลี่ยนโซ่สเตอร์ที่ร้านสามห้ายนตการนะครับ พอดีพี่เอ็มไปซื้ออะไรนะครับ คือเห็นปุ๊บโอ้โหสะดุดตาเลยบอกพี่เอ็มเดี๋ยวว่างๆผมขอมารีวิวคันนี้นะครับผมเพราะว่า แต่งแบบสวยจริงลงตัวมากครับผมผมเห็นแล้วคือผมชอบมากนะผม ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นรีวิวกันด้วยอ่า ชุดแต่งภายนอกก่อนนะผมแล้วค่อยไปเครื่องนะครับนะครับ ว่าทำอะไรมาบ้าง อ่าอะไร เอาที่พอจำได้พอนะพี่นะว่า
ได้
ราคาประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ
ได้
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มมาที่ชุดบนกันเลยนะผม ก็ อ่าปั๊มบนนี่เอ้ยตัวนี้มันไม่มีปั๊มใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้เป็น
อ๋อมัน มันจะเป็นในตัวเขาเรียกอะไรนะ
เป็นปั๊มเดิม
เป็นปั๊มเดิมแต่เป็นการแต่ง
ใช่ครับครับ ใช่ครับ
เขาเรียกเป็นอะไรครับ ถ้าการตัวนี้พวกนี้
มันเป็นก้านของอินโดนะอันเนี้ยเป็นก้าน
อ๋อ เป็นงานอินโด
ใช่ครับ
ที บี ที เหรอครับหรืออะไร
ใช่ครับ
อืมอ๋อมันเป็นมัน
เป็นมันเป็นชุดแต่งของเขา
อ๋อเป็นแบบหัวกลับนี้นะ
ใช่ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ได้ครับชุดนี้
ชุดนี้ ได้มาพันเจ็ดห้าสิบนะ
พันเจ็ดห้าสิบ
ประมาณนี้ครับ
คู่หนึ่ง
ใช่ครับ
อืมแล้วตัวปิดกระจกล่ะครับ
ตัวปิดกระจก น่าจะคู่ละหกร้อยห้าสิบหรือเปล่า
หกร้อยอ๋อครับผมมันอ๋อมันจะทำงานคล้ายๆของเดโทน่าแต่ไม่ใช่เดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อปลอกแฮนด์ก็เป็นเดโทน่า
ใช่ครับ
อ่า ปลายแฮนด์ก็เป็นของ อ๋อเป็นของยี่ห้อเดียวกันกับตัวปิด
ใช่เดียวเดียวกัน
นะครับอืมราคาก็คร่าวๆรวมๆนี่ก็ประมาณเท่าไหร่พี่ปลอกแฮนด์กับตุ้มแฮนด์ปลายแฮนด์
พอแฮนด์กับปลายแฮนด์ก็ อยู่ พันพันหนึ่งร้อยหรือเปล่า
ครับประมาณนี้เนาะอ๋อนี่ใส่ตัว
น่าจะใช่นะ
เขาเรียกอะไรพี่ตัวนี้ wastegate เราหรืออะไรหรือ wastegate อืมก็ดูรอบเครื่องดูเช็คอะไรอาการรถได้หมดใช่ไหมตัวนี้
ใช่ใช่ครับ ได้
อืมเป็นเป็นงานของใครครับตัวนี้
ได้หมดครับ อันนี้เป็น ของ ของตัวเดียวกับของช่างแมวครับ
อ๋อ
ของ ช่างนันพระรามห้า
ครับผม อืม มาเดี๋ยวพามาดูช่วงล่างกันนะครับผมช่วงล่างนะครับชุดหน้านะครับโอ้โห ตัวกระบอกโช้คเนี่ยเขาเรียกเป็นกระบอกโช้คอะไรครับ
โช้ค ไอเนี่ยโช้ค ซี เอ็น ซี ครับ
งาน ซี เอ็น ซี
ครับ
ก็คือเป็นของไทยเราหรือว่าเป็นของนอกพี่
มัน ตัวนี้ไม่ไม่แน่ใจมันมันเกรดเดียวกับ อาร์ จี เอส อะ
โอ้ แต่สวยอะพี่ได้ได้โหลดไหมครับ
โหลดมานิ้วครึ่งครับ
โหลดนิ้วครึ่ง ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับโหลดนิ้วครึ่งนะครับผม แล้วก็จานละครับผม
จานเป็น
อู้ไทเทเลยเหรอ
จานไส้ไส้ไทเทเนียม
อุ้ย เอาเรื่องหมุดหมุดก็ไทเทไหมครับเนี่ย
หมุดน่าจะหมุดเลทนะเขาเอา
อ๋อหมุดเลส
เขาเน้นความแข็งแรงอะ
อืมอันนี้ก็เจาะเจาะเฉียง
ครับ
ก็คือเป็นเป็นจานเป็นจานสร้าง
ใช่ครับเป็นจานสร้าง
ขนาดเท่าไหร่ครับร้อยเก้าสิบมิลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วปั๊ม ปั๊มล่างนี่เขาของ เอ็ม เอฟ แซด ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้ามือหนึ่งตัวนี้
มือหนึ่ง ผมเห็นในเพจขายอยู่ห้าพันห้านะแต่แต่ผมได้มาสี่สี่พันห้า
ครับผม อืมแล้วก็ขาต่างหาก
ใช่ครับ
ขาสั่งตัดอีกใช่ไหมครับ
ถามจัดสั่งจัด
อืม
งานในซาโจ ซาโจ
ซาโจ้ ครับแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรหัวเอเลี่ยนไหม
ครับ
หัวเอเลี่ยนวาล์วปลด วาล์วปลดก็งานของอะไรครับเนี่ย
ของ บัมโบ้นะนะ
อ๋อแบมโบ้เลยแท้ไหมฮะหรือว่า
อันนี้
งานเทียบ
ไม่แถงานเทียบ
งานสำเนาอ๋อส่วนสายใช้เป็นสายเอินหรืออะไรครับ
สายเอิร์นครับ
หัวนี่ก็หัวเอิน
หัวรู้สึกจะเป็น เอช วาย บี หรือเปล่า
อ๋อ เอช วาย บี
ใช่ครับ
ครับผมน็อตก็เป็นตัวของปลอด ครับราราคาชุดหน้าคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ได้พี่โช้คอ่า ปั๊มสายเนี่ย
โช้ค โช้คสามพันสาม
ครับ
แล้วก็จานสี่พันห้า
อู้จานราคาสี่ห้าแล้ว
ปั๊มก็สี่พันห้า
ครับ ประมาณนี้เนาะขานี่ก็สั่งตัดประมาณคร่าวๆประมาณเท่าไหร่พี่
ใช่ครับ ขายอยู่ประมาณพันแปดรวมบูธ
พันแปดรวมบูทใช่ไหมฮะอืมล้อเนี่ยครับพี่ล้อทำสีที่ไหนมาครับ
อ๋อทำสี ไอ เป็นร้านน้องผมเองอ่ะไอ้จ็อบมิทีนอ่ะ
อ๋อ จ็อบมิดทีน
ใช่ครับ
ครับผมก็คืออยู่ซอยมิดทีนหรือยังไงพี่ หรือหรือชื่อร้านเฉย
มันไม่อยู่ มันเป็นชื่อร้านเฉย
อ๋อแต่ร้านเขาอยู่แถวไหนครับ
ร้านอยู่แถวลาดกระบังครับ
อ๋อลาดกระบัง อืม ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะพี่แดงแคนดี้ไหมตัวนี้
ใช่ครับ แดงแคนดี้
อืม แดงแคนดี้ ยางนี่เขาเรียกลายอะไรครับพี่ยาง
ยางเป็น ที ดับเบิลยู Pro ครับ
ที ดับเบิลยู โฟร์ ข้างหน้าเป็นอะไรอะ
ฉายหน้า เป็น
ร้อยสิบ
ร้อยสิบครับเจ็ดสิบ
ทับเจ็ดสิบขนาดสิบสองนิ้ว
ใช่ครับ
ล้อหลังแล้วครับ
แล้วหลังเป็นสิบนิ้ว
เป็นสิบนิ้วขนาดยางความโตเท่าไหร่ครับ ตัวนี้
ขนาดยางจะหนึ่งร้อยทับเก้าสิบ
ร้อย ทับเก้าสิบสิบนิ้วนะครับผม เส้นตกคู่เท่าไหร่พี่ลายนี้
คู่ละตอนนี้เหลือพันพันหกนะยาง
คู่หนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ถือว่าราคายังแบบไม่แรงมาก
ใช่เพราะแต่ตอนแรกๆมันอยู่สองพันสอง
อืม แต่สวยนะ ผมว่าลายนี้สวย เห็นเห็นก็ใส่กันเยอะด้วย
ครับ
ครับผม อันนี้จุ๊บเป็นจุ๊บแต่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สวยอะสีดำ เท่าไหร่พี่คู่หนึ่งเนี่ย
คู่หนึ่งอันนี้ตัว สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบตัวละใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเปลี่ยนเป็นของ Stage Six อยู่แต่ว่ามันงัดยางโกสีมาตลอดไงก็เลยยางยางยางอยู่
อืม อย่างดีกว่านะ นี่เหมือนกันเลยนะครับล้อหลังด้วย แล้วไอตัวเนี้ยพี่มันมันไม่ใช่สีเดิมมันมาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ตัวโลโก้เนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อ แล้วมันเป็นงานของอะไรครับ
เปลี่ยนไป
ตัวนี้
ของเวียดของเวียดนาม
เวียดนาม อ๋อ ก็คือจะมาตัวนี้แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้างด้วย
นี่คำมาลี คือถ้าเป็นของเวียดนามเนี่ยมันจะมีมากี่สีครับ พวกนี้
ที่เห็นนะก็มี มันก็จะมีสีแดงนี่แหละสีแดง
อื ม ครับโช้คหลังพี่
ข้างหลังผมใส่ของ โอลิงเอ็ก
โอลิงเอ็ก โอ้โหสวยอะความสูงประมาณเท่าไหร่พอแจกทรงได้ไหมตัวนี้
ความสูงสามร้อยสิบ
สามร้อยสิบ
ครับ
ก็คือปรับ อันนี้เขาเรียกมันมีปรับอะไรบ้างพี่ ปรับ rebound ปรับคอมได้หมดเหรอ
ปรับตัวนี้จะปรับ จะปรับค่าความแข็งของน้ำมันอ่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้จะปรับหนืด
อืม ปรับหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นปรับความแข็งของสปริง
ใช่ครับ
อืม คู่เอตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวละเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า
ครับ
โอลิงเอ็ก แล้วชุดข้าง ชุดข้างนี่ก็คือเป็นสูตรของพี่เองหรือยังไงครับ
ใช่ครับ ค่อนข้างก็
ถ้าถ้าพี่รับทำนี่ประมาณเท่าไหร่ สมมุติแบบมีวัยรุ่นอยากมาเอารถมาไล่เนี่ย เอาแค่ไล่ข้าง
ถ้าไล่ค่าอย่างเดียวก็ อยู่สองพันสอง
สองพันสอง
ครับ
ครับผม ก็คือมีชามเม็ด
ชามเม็ด แล้วก็สปริงท็อก
สปริงคอก
ครับ
ก็คือเป็นสปริงตัวข้างหลัง
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ มือลิงนี่เขาเรียกตัวแล้วเป็นมือลิง
เมอร์ลิง
มันมีชื่อของมันไหมครับ ขาสั้นๆ
มัน จำไม่ได้อะเมอร์ลิงออก
สวยดีพี่ แต่มันเป็นงานเขาเรียกอะไรงานฟอสเหรอครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ประมาณเท่าไหร่พี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้น่าจะสี่ร้อยห้าสิบนะใช่น่าสี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ โคตรน่ารักอะล้อหลังมันนะ <laughs> ล้อหลังน่ารักจัด โอ้น็อตนี่ก็ไล่เป็นน็อตของ เฮงสกูใช่ไหมครับผม
ใช่ครับมันน็อตเฮงสกรู
โอ้ทั้งคันเลยนะครับ ใครเทนะครับ โอ้โหเก็บทุกจุด ยันใต้เบาะด้วยไหมพี่คันนี้
ด้วยครับ
<laughs> โอ้เอาด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาเรื่อง โอ้โหดูครับเฮ้ยอันนี้ฝาปิดแต่งไหมครับเนี่ย
ใช่ครับของ
ฝากองอ๋อ
ของแต่งเอาไว้ดูน้ำมันเครื่อง
ดูน้ำมันเครื่องได้ด้วย เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้
เจ๋วจัดเลยอะ
น่าจะร้อยห้าสิบเลยนะ
เหรอเออเจ๋วเจ๋วดูน้ำมันเครื่องได้ด้วยไง
ใช่การแบบว่าพวกขี่ลืมใช้ยาวแล้วน้ำมันเครื่องแห้งเงี้ยมันจะเห็นเนี่ย
ครับ เออ เออเฟี้ยวเหมือนพวก X Max นะถ้าถ้า X Max มันจะมีมาตรงฝาข้างมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม <laughs> จะไปเที่ยวไหนคะเนี่ย <laughs> ท่อ ท่อนี่ก็ใช้เป็นของนากู
ของ ของพี่กู
อืม ก็จะเป็น ตามสเต็ปเนาะจะเป็นจะเป็น อันนี้เป็นผ่าเปิดใช่ไหมพี่ใบนี้
ใบนี้พาหมกครับ
ถ้าผมจะ เอาผ่าหมกเหรอ
ใช่ครับ
แต่เสียงเสียงนุ่มมากเลยนะวันที่ที่ที่เห็นขี่นะ
ใช่ครับเสียงเสียงนุ่ม
โอ้ ครับ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอ๋อไม่ใช่หม้อน้ำเดิม
ๆมะน้ำของบางมด
บางมด ใบเท่าไหร่ได้ครับตัวนี้
อืมสองพันแปด
สองพันแปดนะครับ
ครับ
นี่ดูคอท่อ เฟี้ยวๆหล่อๆเลยนะฮะโอ้โหคือแบบเลี่ยมๆจริงอันนี้ ที่แฝงของอย่างสวยเลย อันนี้เป็นงานอะไรครับพี่งาน
เป็นงานซี
ซี เอ็น ซีหรอ
เอ็น ซี
อืมชุดเท่าไหร่ครับชุดนี้
ใช่ครับ ชุดนี้รู้สึกว่าห้าร้อยห้าสิบนะ
ห้าร้อยห้าสิบโอ้สวยเลย นะครับผม อ๋อดังแกลกๆด้วย
ใช่
เออแล้วไอ้ตัวนี้พี่ได้แก้ยังครับไอ้ที่เขาบอกฝาปิดอ่าตัวลีดอ่ะคือ
แก้แล้วครับ แก้แล้ว
มันมันทำมันเป็นอะไรยังไงพี่
เนี่ยแก้แล้ว เพราะผมจะตัดเดือยเดือยในฝาเนี่ย
อ่าฮะ
ให้มันสั้น
เดือยตรงไหนครับพี่มัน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 พอดูได้ไหม
มันจะอยู่เนี่ยมันมันจะอยู่ตรงน็อตตรงเนี้ย
อ๋อน็อตน็อตสองตัว
ตัด ตัด
อ๋อน็อตสามตัว
ใช่ ตัดฝั่งเนี้ยให้ให้สั้นลง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูมุมกล้องผมนู้นก่อนนะฮะ อ่าน่าจะเห็นชัดกว่าเนาะ
เนี่ยใช่เนี่ยตัดเดือยเนี่ยให้สั้น
อ๋อ
เพราะเพื่อเพื่อจะให้มันขบเข้าร่นเข้ามาชิดๆเนี่ย
ครับผม
เออมันมันก็จะชิดแต่ถ้าเราเราไม่ตัดตรงเนี้ยมันก็จะลอยออกมาหน่อยนึง
อืม อ่าใช่เพราะเห็นรถเพื่อนของผมมันลอยออกเขายังไม่ได้ตัดไงก็คือต้องไปตัดเดือยมันออก
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ แต่เห็นในกลุ่มเขาก็มาบอกวิธีนี้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันต้องตัดยังไงอะไรเงี้ย
ใช่เพราะบางคนรู้แต่ทำแล้วเขาไม่ได้บอกอะไรกัน
ครับอืม อันนี้ก็ของแต่งอีกเหมือนเดิมเหมือนกัน
ใช่อ่ะ เราปิด
ตัวปิด อ่าแต่งท้าย <laughs> ไม่ใช่ดิก็เรียกที่จับหลัง
<laughs>
ผมติดนู่นถ้าเหล็กท้ายอยู่นู่นนู่นเหล็กท้าย อันนี้ก็เป็นของแต่ง งานอะไรเนี่ยบิลเลต
ใช่
โอ้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับอืม
ใช่ครับ เดี๋ยวปิดให้มันเสมอกันมันจะได้ไม่น่าเกลียด
อืมครับผม
คือ เน้นไม่หรูหรา
ครับ
แต่เรียบง่าย
ลงตัว ใช่
มองแล้วเรียบ
ครับผมนี่สติ๊กเกอร์ ช่างเอ็มบางพีนะครับ คันนี้อ่าพี่เอาออกมานานยัง นี่
ๆออกมา สองเดือนนะนะอ่ะสองเดือนแล้ว
อ๋อก็คือออกมาปุ๊บเก็บสภาพตั้งแต่ศูนย์โลเลยไหม
ใช่ศูนย์โลเลย
โอ้โห
ถอดเครื่องแต่ศูนย์โล
เอาเรื่องจัดนะครับ มาภายนอกเราก็ให้รับชมกันแบบนี่แจกตรงนะครับเผื่อใครอยากไปทำตามแต่นี่จะเป็นโช้คหน้าตัว ซี เอ็น ซี นะครับก็จะเป็นหน้าโหลด
ใช่
หนึ่งจุดห้า นิ้วหลังใส่โช้ค สามหนึ่งศูนย์นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ
สามร้อยสิบ
สามร้อยสิบนะครับอ่านี่ทรงจะประมาณนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูสเต็ปเครื่องนะครับเครื่องทำอะไรครับคันนี้
เครื่องทำลูกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ใช่ครับ
แต่เห็นบอกร้อยห้าสิบกว่า จี เลยนะคันนี้
ครับ
เอาเรื่องจัดเลยนะครับผมบอกเลย ก็ขอขอดูใต้เบาะนะครับว่าใช้ลิ้นอะไร
ใช้ลิ้นเดิมแต่เปลี่ยนเป็นคอตั้ง
อ๋อ ลิ้นเดิม
ครับ
จะเป็นคอตั้งอ๋อก็คือเป็นเป็นคอ ซี เอ็น ซี เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้เราใส่ปากแต่ยาว อันนี้เดี๋ยวผมขอไม่ไม่ไม่เจาะลึกเนาะเอาไว้เป็นแบบสูตรของทางร้านแล้วกันเนาะเนาะเผื่อแบบมีแบบ อ่าใครสนใจอยากเอาเครื่องมาทำนะผมเป็นแบบรุ่นลีดหรือรุ่นอื่นๆนะครับก็พี่เอ็มก็รับทำหมดนะ แต่คันนี้ห้าเจ็ดชักเดิมผมบอกเลยว่าวิ่งวิ่งดีจริงนะครับคันนี้ ก็ จี พี เอส ล่าสุดที่โชว์นี้ประมาณร้อยห้าสิบเท่าไหร่นะพี่
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสี่นะครับผม ถือว่าถ้าเห็นเห็นใน step เดียวกันที่ผมเห็นเขาเคยวิ่งกันจะอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับคันนี้ จะเป็นห้าเจ็ดชักเดิมถ้า step นี้จบประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าให้พี่ทำ
แต่นี้ถ้าเครื่องรวมข้างก็อยู่ประมาณหมื่นสาม
หมื่นสาม
ครับ
กำตังมาหมื่นสามคือพร้อมจบ
ครับ
เอาเรื่องนะครับผมนะครับแต่รวมท่อไหมครับหมื่นสามเนี่ย
รวมครับ
อ๋อรวมด้วยโอ้โห
ใช่
ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับผมผมว่าไม่แพงเลยนะผม ก็ยังเป็นในเวทของวาล์วเดิม
ใช่ครับวาล์วเดิม
ครับผม
คือใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติครับ โอเคพี่เดี๋ยวขอฟังเสียงได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
ครับผม
แกรถอยู่นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวหารีโมทกันนะฮะ โอเครีโมทอยู่ที่รถนะครับผม เสียงท่อนุ่มมากนะฮะ
เอาหนึ่ง
โอเคครับผม เสียงท่อนุ่มจริง นะครับ ในกล้องอาจจะเสียงแตกๆหน่อยแต่ผมบอกแล้วของจริงอะเสียงนุ่มมากเบามากขี่ใช้งานปกติได้
ใช่ครับ
อ่าไม่ไม่รบกวนชาวบ้านมากนะผมผมบอกเลยเสียงคือมันมันนุ่มจริงนะครับท่อใบนี้ครับ ก็ถ้าจะเอามาทำ
ก็คือ
หมื่นสาม
ใช่ครับ
ครับผมสเต็ปนี้ห้าเจ็ดชักเดิม ครับมีมีมีอะไรแบบที่เด็ดของคันนี้ไหมพี่ ที่อยากจะแนะนำ
มี ที่เด็ด ที่เด็ดก็ไม่มีนะต้องขยันไล่อะ
<laughs> ครับผม โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลีด ร้อยยี่สิบห้านะครับผมของช่างเอ็มนะครับ เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวคันอื่นให้รับชมอีกนะครับ เดี๋ยวคันลีดนี่ก็ขอ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณช่างเอ็มมากนะครับที่ให้รีวิวรถด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับผม ถ้าใครสนใจอยากเอามาทำเครื่องก็ทักหาที่เฟซของช่างเอ็มได้นะครับ ขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ